ผมทำนั้น ไม่ได้ต่อต้านการ ออกความเห็นของคุณสุรเชษฐ์หักพานหรือคุณอัจฉริยะ แต่สิ่งที่ผมทำนั้นก็คือว่าใครก็ตาม ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการกล่าวหาแบบลอยๆแล้วไม่มีหลักฐาน ผมก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมา แล้วก็ร่วมต่อสู้กับเขา ข้อแรกที่เราต้องระลึกเสมอ มันมีตัวอย่างหลายตัวอย่างแต่เราไม่เคยมองเรามองเหตุการณ์ณวันนี้ เมื่อกี้คุณไตรรงค์เขาพูดคุณไตรรงค์เขาพูดถึงเรื่องโครงการโฆษณาชวนเชื่อ สงครามระหว่างยิวอิสราเอลนั้นมันมีหลักการของการโฆษณาชวนเชื่อคือว่าพูดครั้งหนึ่งโกหก คนไม่เชื่อครั้งที่สองคนไม่เชื่อแต่ถ้าโกหกกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ย คนจะเริ่มเชื่อ ผมไปมองย้อนหลังเรื่องบางเรื่องแล้วเนี่ย ผมก็นึกในใจว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นได้แบบนี้ ข้อแรก อย่าเข้าใจผิด สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นมานานแล้วที่มีการรับส่วย ไม่ได้ปฏิเสธเลยแม้แต่นิดเดียวตรงนี้ นะฮะ จริงๆแล้วถ้าเรามองการรับส่วยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือที่อื่นๆมันเป็นระบบระบบทางการเมือง ซึ่งมันเอื้อให้ข้าราชการประจำ มีช่องทางในการที่จะทำให้เขาได้ผลประโยชน์อันนี้เกิดขึ้นมา แต่บางครั้งเนี่ยการให้สัมภาษณ์ แบบไร้ความรับผิดชอบ ทำให้เราอดคิดไม่ได้ เหมือนกับที่พูดบอกว่าตอนนี้มีเว็บพนันเถื่อนอยู่ สามหมื่น เว็บ คำถามที่ทุกคนต้องตั้งคำถามถามด้วยตรรกะถ้าเราคิดเป็น ถ้าหนึ่งเว็บใช้ตำรวจสามคนทำงาน หมายความว่าที่จะจะกำจัด สามหมื่น เว็บนั้นมันต้องใช้ตำรวจ เก้าหมื่น คนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะข้อแรก ข้อที่สอง น้องๆผู้สื่อข่าวทั้งหลายเนี่ยคงจำกรณีของอ้ำกับแยมได้ใช่ไหม จำได้เปล่า ที่ศาลชั้นต้นเพิ่งเพิ่งพิพากษาไป จำคุกอ้ำห้าสิบปี จำคุกแยมห้าปี คนที่ทำเรื่องนี้คือจิรภพภูริเดช อดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เท่าที่ผมติดตามข่าวเนี่ย ทีมงานเขาทำงานสองปีเต็มๆสองปี กว่าจะได้มา แล้วผลพิสูจน์จากศาลก็คือว่าพวกนี้ผิดจริง ในขณะที่ผมจำเป็นต้องอ้างเรื่องเก่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ไปทำเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญ ไปจับผู้บริหาร โอ เอ เจ้าของ โอ เอ ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินทุกอย่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกายกฟ้องหมดทุกชั้น มีหนำซ้ำแล้วเนี่ยศาลฎีกายัง เขียนคำพิพากษาในตอนท้าย อ่านแล้วรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ สื่อสารท่านบอกว่า ข้อมูลข้อเท็จจริงของตำรวจนั้นเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่ฟังความข้างเดียวแล้วไม่มีหลักฐานมาพิสูจน์ ในขณะนี้ โอ เอ เนี่ยซึ่งสูญเสียรายได้โดนอายัดทรัพย์รถ สองพันห้าร้อย คัน ถูกยึดไปแล้วก็ ทรัพย์สินพังวินาศ ฟ้องละเมิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกค่าเสียหาย สองพัน ล้านบาท และขณะเดียวกันพลเอกสุรเชษฐ์หักพานก็กำลังจะเป็นจำเลยข้อหาละเมิดจากคนพวกนี้ คือบางครั้งนี่ถ้าเราไปตื่นเต้น กับการพูดการจาแล้วเราสรุปมันทันทีเลยเนี่ย โดยที่ไม่มีการพิสูจน์เนี่ยผมคิดว่าใช้ไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วมันก็เลยผูกพันไปทางการเมือง วันดีคืนดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว กลุ่มเดียวกับที่สนับสนุนคุณสุรเชษฐ์หักพานคือรังสิมันต์โรมไอซ์รัชนก ศรีนอกนะฮะและก็คุณวิโรจน์ ออกมาไม่ได้ด่าตำรวจละ แต่ด่าอนุทินชาญวีรกุลเสียผู้เสียคนเลยเป็นหมูเป็นหมาไปเลย ว่าคนที่มีอำนาจที่สุดคือใครคืออนุทินทำไมอนุทินไม่แก้ อนุทินนี่ตัวการอนุทินนี่เป็นหัวหน้าสแกมเมอร์ตัวใหญ่โน่นนี่นั่น แต่พออนุทิน ปล่อยข่าวออกมาว่า เพื่อป้องกันไม่ให้พรรคประชาชนอภิปรายเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาพร้อมจะยุบสภาเท่านั้นเอง เกมการเมืองพลิกเลย สองสามวันที่ผ่านมานี้ไม่มีใครด่าอนุทินอีกเลย เพราะฉะนั้นผมกำลังจะโยงให้เห็นว่า จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคุณสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย มีการสนับสนุนจากพรรคประชาชนเต็มตัว ผมเนี่ยไม่มีอะไรเขาผมพร้อมที่จะเล่าความเป็นมาให้ฟัง วันศุกร์นี้อีกสองวันเองว่าผมกับเขารู้จักกันได้ยังไง แล้วหลายๆเรื่องที่เขาออกไปไลฟ์สดสองชั่วโมงครึ่งเพื่อตอบโต้ผมนั้น คือเหมือนกับคนที่ว่ายน้ำในอ่าง นะฮะพูดจาไม่รู้เรื่องไม่มีหลักฐานแต่ผมจะเป็นข้อๆเป็นข้อๆเป็นข้อๆให้ นะ ผมไม่ได้ลุกขึ้นมาปกป้อง ตำรวจที่ทำชั่วขอให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะขอให้เข้าใจตรงนี้ก่อน แต่ผมคิดว่าถ้าตำรวจคนไหนไม่ได้รับความเป็นธรรมและไม่ได้มีพื้นที่ทางสื่อ มาหาผมได้แต่คุณต้องเอาหลักฐานมาดูนะว่าสิ่งที่คุณสุรเชษฐ์พูดหรือคุณอัจฉริยะพูดนั้น คุณพิสูจน์ได้ว่าไม่เป็นความจริง ถ้าไม่เป็นความจริงมาเลย บ้านพระอาทิตย์พร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้ให้ ที่นี่มีชื่อเสียงในเรื่องของความจริงที่มีหนึ่งเดียวและไม่กลัวใคร คนที่ไม่กลัวใครจริงๆอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ แล้วผมก็เชื่อว่าทั้งคุณไตรรงค์แล้วก็คุณธินกรหลังจากพูดคุยกันแล้ว <coughs> หลังจากแถลงเรียบร้อยแล้ว เขาจะไปแจ้งความในฐานะส่วนตัวที่กองปราบปรามสามยอดเพราะว่า คนที่จะทำคดีนี้ได้อย่างเที่ยงตรงและซื่อตรงที่สุดก็คือหน่วยงาน ภายใต้การกำกับดูแลของจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการก้องซึ่งผู้รักพวกเรารู้จักกันดีเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วไม่เคยกลัวใคร ผมเชื่อว่าเขาได้รับความยุติธรรมแน่ ไอ้คำพังเพยที่บอกว่าฟ้องเลยผมไม่เคยกลัว ไม่มีปัญหาไม่เคยมีใครกลัวใครในการฟ้อง นะฮะไม่เคยมีใครกลัวใครแต่เนื้อหาสาระอยู่ที่ว่า ต้องรอนิดหนึ่งไต่สวนมูลฟ้องคดีมีมูลหรือเปล่าหรือว่าถ้าฟ้องแจ้งความไปที่ตำรวจกองปราบแล้วตำรวจกองปราบสรุปสำนวนว่าคดีมีมูลส่งอัยการอัยการไม่มีมูลก็ส่งฟ้องทันทีเลย ศาลอาจจะยุ่งอาจจะเลื่อนการพิจารณาคดีไปเป็นปีหน้าเพราะคดีมันเยอะแต่ว่าเมื่อวันนั้นมาถึง ความจริงมันจะหนีไม่พ้น ว่านี่คือการใส่ความหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่ปากแจ๋วบอกฟ้องไปเลยผมเจอมามากแล้วไม่เป็นไร รอวันที่ต้องสืบพยานแล้วคุณก็เห็นว่า ตัวโจทก์ที่ฟ้องนั้นมีหลักฐานชัดเจน ก็ว่ากันไป <coughs> ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องนี้ ผมอยากจะตั้งคำถามให้กับพวกเราทุกคนเลย คิดนิดหนึ่ง ผมเนี่ยนอนไม่หลับมาหลายคืนก่อนหน้านี้ไม่ใช่เรื่องนี้นะ เพราะคำว่าสแกมเมอร์เนี่ยมันคืออะไรกันวะ ไม่ใช่ผมไม่เข้าใจผมเข้าใจ ผมเปิด Dictionary ทุกเล่มไม่ว่าเป็นของ Webster ของโน่นของนี่ของออนไลน์ของ Longman สรุปง่ายๆสแกมเมอร์คือการหลอกลวงและต้มตุ๋นเรายอมรับกันตรงนี้ป่ะสแกมเมอร์คือการหลอกลวงและต้มตุ๋น ที่สแกมเมอร์เนี่ยมันผิดศีลสองข้อ ข้อที่สองคืออทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเอาของที่ไม่ใช่ของตัวเองเอามาเป็นของเราเอง ในการทำเช่นนั้นได้คุณต้องผิดศีลข้อสี่ด้วยก็คือว่ามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อ่ะ เอาล่ะ ถ้างั้นผมถามกลับ ถ้าอย่างนั้นประเทศไทยแม่งเป็นประเทศสแกมเมอร์ทั้งประเทศนะ ยอมรับไหม ถ้ายึดถือคำว่าสแกมเมอร์คือต้มตุ๋นและหลอกลวง พรรคการเมืองเป็นสแกมเมอร์ไหมสแกมเมอร์ พรรคเพื่อไทยสมัยอุ๊งอิ๊งก่อนที่จะรับเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นสัญญาประชาชนว่าไง แล้วเข้ามาแล้วทำตามป่ะ ก็แสดงว่าหลอกลวงต้มตุ๋นเช่นกัน เช่นเดียวกับพรรคประชาชนเช่นเดียวกับพรรคภูมิใจไทย ทุกพรรค เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณพูดบอกว่าอนุทินชาญวีรกุลณปัจจุบันเป็นหัวหน้าสแกมเมอร์ตัวใหญ่ ก็พูดไม่ผิด <laughs> ถูกไม่ถูกใช่ไหมทีนี้การรับส่วยเนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายระดับ ท่านผู้ชมครับ คุณ สุรเชษฐ์บอกว่ามีตำรวจ เป็นสแกมเมอร์รับส่วยอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตำรวจ สองแสนกว่าคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าหมื่น คนนะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ